วิธีการตรวจการใช้งานเบื้องต้นอันดับแรกเลยนะครับ ก็ตรวจสภาพสินค้าว่าสินค้าโอเคไหมสองก็คือว่า เอ่อเอาฝาออกให้หมด แล้วก็ดูเสียบปลั๊กต่อเบรกเกอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็ดูความร้อนครับว่าความร้อนออกมาจากไอ้ตัวท่อนี้มากแค่ไหน ความร้อนออกมาจาก ตัวระบายความร้อนไหมพัดลมทำงานหรือเปล่า เพราะปัญหาที่พบส่วนมากสิบกว่าปีที่พบมาก็คือว่า สินค้าส่งไปถึงลูกค้าแล้วก็ ส่งไปแล้วก็เกิดอาการ ใบพัดบิดโทษจากการกระแทกขนส่งก็มีเป็นไปได้ฮะ ทำให้ไอตัวระบายความร้อนไม่ทำงานคนก็ลูกค้าที่เอาไปใช้ก็คิดว่าเครื่องพังแต่จริงๆไม่พัง เพียงแค่เราเปิด เปิดฝาออกแล้วปิดพัดลมให้มัน ให้มันใช้งานได้ ให้ระบายความร้อนได้ เครื่องก็ใช้งานได้ เครื่องเย็นนี่มันก็แบ่งออกเป็น ส่วนที่ทำความเย็นแล้วก็ส่วนที่ระบายความร้อนถ้าสองอย่างทำงานก็ก็ใช้ได้ นี่ครับจะเป็นด้านหลังครับ ตัวระบายความร้อนจะอยู่ด้านหลังซึ่ง สิบสอง วาย นี้ จะจะทำได้ดีกว่า สิบสอง วาย ตรงที่ว่าพัดลมเขาใหญ่กว่าด้วย คอมเพรสเซอร์เขาลูกใหญ่กว่าแล้วมันมีตัวหน่วง การเย็นมันความเย็นไม่ใช่ว่ามันจำเป็นจะต้องเร่งความเย็นเข้าไปจริงๆแล้วเขาปรับได้ถึงเก้าระดับนะครับแต่ว่าเขาปรับไว้แค่เบอร์หก ช่างช่างที่เขาเตรียมส่งของให้คุณเนี่ยเขาทำไว้แค่เบอร์หก แต่ว่าจริงๆจะให้มันเย็นถึงเบอร์เก้าก็ทำได้ แต่มันจะทำให้ คอมเพรสเซอร์ทำงานหนัก ซึ่ง สิบสอง วาย เนี่ย ยอมรับเลยว่า สิบสอง วาย เย็นจริงครับ สิบสอง วาย ยอมรับว่าเย็นมากๆ แต่ว่าคอมเพรสเซอร์มันจะจะทำงานหนักไปนิด เราก็ใช้มันอย่าให้เกินวันละแปดชั่วโมง ส่วนตัวนี้เนี่ยก็เครื่องจักรทุกอย่างนะใช้อย่าให้เกินวันละแปดชั่วโมง มันก็มี limit ของมันนะ แต่ว่ามันก็ซ่อมบำรุงได้ทุกอย่าง ทุกอย่างซ่อมบำรุงได้ ตัวสายไฟอะไรก็ทำมาแข็งแรงแล้วก็แน่นหนา มีความหนาของของของสายไฟ ตัววัสดุอุปกรณ์พลาสติกก็เป็นเกรด เอ บี เอส อย่างดี ตัวเครื่องสแตนเลสก็เป็นสามศูนย์สี่อย่างดีเลยฮะ อุปกรณ์อะไรกับราคานี้ที่ชิปปิ้งนิชดาจัดให้ผมว่าไม่ไม่แพงนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เรารีวิวโดยการที่ เขียนนั่นเป็นส่วนมากฮะแต่ปัจจุบันนี้เรารีวิวด้วยกับสิ่งที่เห็นด้วย วิดีโอนี่แหละครับ เป็นสิ่งที่บอกได้ว่า มันมันมีคุณภาพสูงกว่าราคา มันอาจจะฟังดู ไม่สมเหตุสมผลเรื่องราคาว่าทำไมที่อื่นขายแพงนี่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมที่อื่นขายแพง แต่ว่าคือของเราเนี่ยสมเหตุสมผลแบบของเราอย่างนี้ว่า จากโรงงานราคานี้ ของที่ได้คุณภาพก็เป็นอย่างนี้ ของที่เห็นเห็นเนี่ย เนี่ยเป็นของที่ของใหม่ทั้งหมดเลยครับไม่มีการเก่าเก็บ ขอบคุณครับ ตัวพลาสติกตัววัสดุอะไรก็เหนือชั้นกว่าฮะเหนือชั้นกว่า สิบสอง วาย เพราะตัวนี้เป็นฝาหน้า มันจะเทออกมาเหมือนฮาร์ดเซิร์ฟรุ่นใหญ่เลยซึ่ง สิบสอง วาย นั้นนะผมนำเสนอไว้เมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้า มันนานมากแล้วครับ แล้วก็โรงงานเนี่ยเขาพัฒนา สินค้าทุกๆสามเดือนอยู่แล้วครับ ตัวนี้ผมเคยคิดจะเอามารีวิวทำตลาดให้คุณนิชดาชิปปิ้งนิชดาแต่ว่า ปรากฏว่า สิบสอง วาย มันติดตลาดก่อนครับคนก็เลยขาย สิบสอง วาย กันเต็มไปหมดซึ่ง สิบสอง วาย มันเป็นรุ่นเก่าแล้วครับ แล้วปัญหาอีกอย่างนึงก็คือว่าคอมเพรสเซอร์เหล่านี้ มันไม่สามารถจะเก็บข้ามปีหรือเอามาโชว์ที่หน้าร้านได้ ถ้าเอามาตั้งที่หน้าร้านเยอะๆเนี่ยแล้วลูกค้าไปถึงจ่ายเงินเลยเนี่ยแล้วยกขึ้นรถเลยเนี่ย ปัญหาจะเกิดฮะมันไม่เหมือนกับว่าเราเอาจากโรงงานมาใหม่ๆเลยแล้วเราก็มาเอาเครื่องใหม่ๆให้ลูกค้าเลยครับ ปัญหาเหล่านั้นมันจะแก้ไขได้ง่ายกว่าครับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์มันอย่างที่ผมเขียนบทความไว้ฮะ ลองเข้าไปอ่านดูครับว่า มันเป็นเรื่องจริงครับคอมเพรสเซอร์ จะเอามาเก็บเอาไว้ข้ามปีโดยไม่เสียบปลั๊กเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เครื่องที่ดีอย่างนี้นะ เป็นเครื่องที่ใช้งานทุกวัน ใช้งานทุกวันเนี่ยจะดีครับถ้าเกี่ยวข้องกับคอมเพรสเซอร์หรือเครื่องเย็นต่างๆนะ นานๆใช้ทีนี่ไม่ดีถ้าเราต้องใช้บ่อยๆถึงจะดี